สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pakapong idea นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำโชกเกอร์ดอกกุหลาบค่ะ โชกเกอร์เอาไว้สำหรับแต่งมัดคอนะคะ เป็นสร้อยคอนะคะ เพื่อสำหรับชุดแบบที่ลูกค้ามีสไตล์สไตล์นะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ วัสดุก็จะมีในส่วนของสายหนังนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของริบบิ้นผ้าต่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าสักหลาดวงกลมนะคะ เอาไว้สำหรับติดรองด้านหลังของตัวโชเกอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เพื่อนๆก็ใช้กาวร้อนค่ะ ใช้กาวร้อนกาวปืนกาวเนี่ยแหละค่ะ ติดตรงมุมข้างซ้ายของริบบิ้นนะคะ แล้วก็พับลงมานะคะ อันนี้แล้วแต่ความถนัดเลยนะ พอดีปุ้ยถนัดขวานะคะ แล้วก็ติดอีกมุมนึง มุมนี้นะคะ ทำไปช้าๆพร้อมๆกันเลย แล้วก็พับลงมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ๆก็พับกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็วกกลับมาเพื่อให้เขากลับมาติดตรงนี้ แล้วก็ติดกาวค่ะ อ่า แบบนี้นะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือพับลงไปเป็นสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ แล้วพี่ๆก็พับลงมาแบบนี้ อ่า แล้วก็วกกลับมา แล้วก็ติดกาวค่ะ อ่า อ่ะ ต่อไปเลยนะคะ พับ แล้วก็ติดตรงนี้เลยค่ะ ติดกาวเหมือนเดิมค่ะ ถามว่าเราจะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ จนกว่าจะเป็นดอกให้เป็นลักษณะวงกลมนะคะ เดี๋ยวพี่ๆดูต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันจะ มันจะค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆ โอ้ย ร้อน <laughs> คือช่องนี้อาจจะไม่เหมือนช่องต่างประเทศช่องอื่นนะคะ เพราะว่า <laughs> เวลาโดนกาวร้อนก็จะร้องโอยนะคะ แสดงให้เห็นว่าคนทำมีตัวตนจริงนะคะ อ่ะ ทำต่อเลยค่ะ อย่างนี้ใช่ไหม ที่มันจะเป็นแบบเอียงๆอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเริ่มแบบไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมแล้ว มันจะเริ่มแบบอย่างนี้ละ พี่ๆพยายามที่จะทำฐานตรงด้านนี้ให้มันเท่ากันนะคะ ซึ่งตัวกลีบกุหลาบเนี่ยมันก็จะ มันก็จะอะไรอ่ะ มันก็จะแบบกว้างออกมาตามฐานดอกนะคะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บอ่ะ มันจะไม่ใช่พับอย่างนี้ละ มันจะเป็นแบบหักแบบนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆ นี่ทำแบบช้าๆนะคะ แล้วก็ติดกาว นี่ กาวเนี่ยไม่ต้องบีบแรงนะคะ พยายามใช้ในส่วนของ อ่า หยดกาว หยด หยดกาวที่มัน ที่มันเหมือนกับว่ามันไหลออกมาเนี่ยค่ะ บีบเล็กนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องติดเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าติดเยอะหนึ่งมันจะเลอะมือเรา แล้วก็อาจจะทำให้เราร้อนได้นะคะ ปึ๊บ แต่ตรงนี้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะปึ๊บอย่างนี้เลย แบบนี้นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ มันก็จะเริ่มแบบเป็นวงกลมแล้วนะคะ พี่ๆก็ค่อยๆปรับ กลีบดอก ค่อยๆปรับดอกให้มัน เป็นวงกลมไปเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ คือแต่ละดอกเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันค่ะพี่ๆ เพราะว่า เราก็ บางครั้งอะเวลาปุ้ยทำเนี่ย ถ้าเกิดปุ้ยใจร้อนเนี่ยบางทีมันก็จะไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นการทำตัวนี้มันจะทำให้เราใจเย็นแล้วก็เพิ่มความ มีสมาธิให้กับเรานะคะ เราได้อยู่กับเขานะคะ นะคะ แล้วก็พับไปเรื่อยๆนะคะ ข้อสังเกตก็อย่างที่บอกไว้นะคะ ก็คือพยายามทำฐานตัวนี้ให้มันเท่ากันนะคะ ฐานตัวนี้ให้มันเท่ากัน แค่นั้นเอง แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ขนาดดอกที่เราต้องการ ซึ่งตัวนี้ปุ้ยจะทำเป็นขนาดดอก ห้าคูณห้า เซนติเมตรนะคะ อันนี้จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นช่องขนาดดอกใช่ไหมคะ ถ้าเราเอาวางตัวนี้ ตอนนี้เราได้ขนาด สี่คูณสี่ ละ มันยังไม่ถึงตามเป้าหมายที่เราต้องการ แล้วก็ทำของเราไปเรื่อยๆ ยิ่งเรา พันไปเพิ่มมากขึ้น ดอกเราก็จะขนาดใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่เราก็ไม่ควรที่จะพันไปกว้างเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้ดอกเราไม่สวยนะคะ ดอกกุหลาบตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยมีใครทำนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นเห็นช่องต่างประเทศทำนะคะ ส่วนปุ้ยก็เอามาปรับกับริบบิ้นที่เรามีอยู่นะคะ ใครสามารถที่จะเอาไปประยุกต์กับในส่วนของผ้าก็ได้นะคะ ทำเป็นดอกดอกกุหลาบผ้าก็ได้ หรือใช้วิธีการเย็บก็ได้นะคะ พี่ๆ ตัวนี้ก็สามารถทำได้ เราก็อาจจะติดด้วยกาวก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเย็บกับชุดเย็บกับผ้าอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ นี่ อันนี้ขนาดดอกก็เริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ เป็นแบบนี้ ดอกใหญ่ขึ้นแล้วเราก็ลองมาวางนะคะ เพื่อมาตรฐานเพื่อก็จะวางทุกดอกเลยว่าเออมันได้ขนาด ห้าคูณห้า หรือยังนะคะ ตัวนี้มันได้แล้วขนาด ห้าคูณห้า โอเค เพื่อก็จะตัดออกนะคะ พอตัดออกพี่ๆจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม เราก็วกกลับมาด้านหลังแล้วก็ทากาวค่ะ แล้วก็พับเขาลงไปนะคะ พับเขาเดี๋ยวกาวมันก็จะแห้งเองนะคะ แล้วก็ทาตรงนี้อีกนิดนึง แล้วก็พับเขาลงไปอีกรอบนึง อ่า ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของติดโชเกอร์นะคะ เพื่อก็จะใช้ในส่วนของตัวนี้แผ่นสักหลาดวงกลมนะคะ ขนาด อ่า สี่เซนติเมตรนะคะ สี่คูณสี่เซนติเมตร เพื่อก็จะติดกาวหนึ่งแถวก่อน เป็นลักษณะแบบนี้อ่า แล้วก็วางนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำการ ทากาว ทาเยอะๆเลยค่ะพี่ๆอ่า ทากาวเยอะๆเลย แล้วก็ติดไปด้านหลังนะคะ ติดด้านหลังแบบนี้นะคะ พยายามอย่าให้กาวเลอะวัสดุอื่นๆของเรานะคะ ทีนี้พอ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พอให้เขาเซ็ตตัวเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะนำมาแพ็คเลย อันนี้ก็เป็นในส่วนของ แผ่น ที่สามารถหาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ เพื่อก็จะนำมาแพ็คเป็นสร้อยคอนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ เป็นทำเป็นรายได้เสริมของเราก็ได้นะคะ อย่างวันนี้ที่ปุ้ยทำให้พี่ๆดูเนี่ย มันก็คือเป็นในส่วนของ ออเดอร์ลูกค้ามานะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ เขาจะไปมัดคอค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ถุงได้เลย นะคะ เอาแพ็คใส่ถุงค่ะ แล้วก็ติด สติกเกอร์นะคะ ครับ โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกกุหลาบตูมโชเกอร์ค่ะ เอาไว้สำหรับ ใส่คอแล้วก็ทำเป็นรายได้เสริมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากลองทำลองฝึกทำดูนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย